ดีค่ะหนูชื่อนางสาวสาโลชาการกรสสังค่ะบทเพลงพระราชนิพนธ์ทุกบทเพลงของในหลวงราชการที่9หนูได้รับฟังมาหนูซาบซึ้งในทุกบทเพลงทําให้หนูลําลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระอ,องค์ท่านหากมีโอกาสสักครั้งหนูอยากนำบทเพลงพระราชนิพนธ์มาขับร้องเพื่อความเป็นสิริมงคลอดีหนูได้ก้าวเข้ามาสู่การศึกษาในกศนอหนูได้รับโอกาสอันมีค่าจากท่านผู้อำนวยการกศนอ,อำเภอเสาให้ให้มาขับร้อง เพลงพระราชนิพน์หนูจึงเลือกบทเพลงใกล้ลุ่งที่พระองค์ท่านได้ทรงพระราชนิพน์ในบทเพลงนั้นมีความเพลิดเพลินใจในยามเช้าได้ยินเสียงไก่ขันหรือแม้แต่การเฝ้ารอพระอาทิตย์ขึ้นเพื่อส่องแสงสว่างสวายให้ความอบอุ่นในเนื้อหาบทเพลงมีความไพเราะซาบซึง้ง เกิดกำลังใจมองเห็นโอกาสในสิ่งที่ดีงามตรงกับความรู้สึกของหนูเองที่ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือในระบบหนูจะนำความรู้ความสามารถของหนูพัฒนาต่อยอดต่อไปและทำสิ่งที่ดีให้กับตนเองเพื่อพัฒนาชีวิตไปสู่ความฝันในสิ่งที่ตั้งใจอีกทั้งยังสื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติและสร้างแรงใจให้คนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ เชิรืดไทยหวานได้จะปานฟังเสียง ไก่ประสานเสียงกันดอกมาลิอวนอวนกลิ่นละคนมนทาโอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนุวนของนาภาแสงพ่านอุราสำราวนหมู่มวลวิหกบินพกมาแปลเรื่องนอนเฝ้าใจชิดช่อง ไกลประสานเสียงกันดอกมะลิอวนอวนกลิ่นและคนมนทาโอ้ในายามนี้เลือดหนักหนื้แสงทองนวลพองน้าาแสงเพาิอุเรีสำเราญหมู่มวลวิหกมินพบมาแต่เรื่องนอนเฝ้าเฉยชิดช่ สาบสานจับใจยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ